ท่านประธานครับกิติศักดิ์รัตนวราหะ สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะ สมาชิกรัฐสภา ก่อนที่จะดำเนินการต่อไป ขอให้ท่านประธานพิจารณาสักนิดนะครับว่า ขณะนี้ศาลรัฐธรรมนูญมีผลบังคับแล้ว สั่งให้คุณพิธายุติปฏิบัติหน้าที่ ด้วยมติ เจ็ดต่อสอง
ท่านประธานครับผมขออนุญาตประท้วงท่านผู้อภิปรายครับ ตามข้อบังคับข้อที่สี่สิบห้านะครับ
เดี๋ยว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 ก่อนครับครับพูดเสร็จหรือยังฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านประท้วง
ครับ เมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีมติออกมาอย่างนี้ เพื่อประกอบการพิจารณา
ท่านประธานครับ
เดี๋ยวครับ
ผมขออนุญาต
ขอท่าน
เดี๋ยวครับให้พูด
ประท้วงครับต้องใช้สิทธิ์
ประธานโปรดพิจารณา
พูดได้เดี๋ยวก่อนครับ
ต้องให้สิทธิ์ผู้ประท้วงก่อนครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ฟังให้เขาเสร็จประท้วงผมเลยไม่ได้ฟัง
ไม่ไม่ครับตามตามตามข้อบังคับเมื่อมีบุคคลประท้วงครับยืนและยกมือขึ้นเหนือศีรษะ
ครับ
ประธานต้องพิจารณาให้ผู้ประท้วงประท้วงก่อนครับเพราะไม่งั้นจะมีความเสียหายเกิดขึ้นครับถ้าปล่อยให้บุคคลคนนี้พูดในสภาครับ
ครับ คือ
ท่าน
คือ
ท่านประธานครับ
ประธานจะรับผิดชอบไหมครับ
คือไปไกลแล้ว
กิติศักดิ์
คือไปไกลแล้ว
มีศักดิ์และสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญ มีสามารถที่จะอภิปรายได้ครับ
ขอ ขอ
อย่าใจร้อนนะ
ผมขอประท้วงท่านผู้ที่อภิปรายนะครับตามข้อบังคับข้อที่สี่สิบห้าครับ นะฮะคืออย่างนี้ครับ ผมว่าระเบียบราชการเนี่ยก็คงต้องรอหนังสือราชการมาอย่างเป็นทางการก่อนครับไม่ต้องแสดงอาการกระเหี้ยนกระหือรือขนาดนั้น นะครับ
ใช้
ทำไมฮะอยากจะเข้าวัด ที่พิจิตรมากขนาดนั้นเลยเหรอครับท่านประธานครับไม่ต้องกระเหี้ยนกระหือรือครับเพราะต่อให้ท่านอยากจะเข้าวัดก็เข้าวัดไม่ได้ฮะ